ว่าพุ่มครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เออ โอ้ย่านเสียหลายเนาะต้นลอตเตอรี่นี่ดีกิดีกิดีอยู่เนาะย่านแต่ FC บ่ได้โชคนำซะเนาะ
อย่างนี้สิบ่เห็น
เอ อย่าน FC บ่เห็น
เออ
เป็นจังไดตั้งแต่ผมมาถ่ายทำไปคลิปแรกเนาะ
ครับ
อ่า หลังจากที่น้องพุ่มหยิบลอตเตอรี่ให้บัดนี้มาช่วงหลังมานี่น้องพุ่มว่าจังไดบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่โตเลขมื้ออื่นเลขสิออกเลยดิเอาให้ทันดิเฮา
แกก็ เก้าศูนย์ไปจั่งซั้นล่ะ
ฮะ
เก้าศูนย์แม่น
90 เอาจังไดคือว่า90น้องภูมิว่าจังไดจังไดเพิ่นมีปฏิกิริยาท่าทางจังไดบ่
แก แกก็ เว้าก็ชี้มือขึ้นเก้าห้าศูนย์ก็เป็นได้ก็เลยไปซื้อเพิ่มจั่งซี้นะ
เออ โอ้จังไดค่อยว่าเป็น950บัดเอา
ลอตเตอรี่ มันก็เล็กน้อย นี่แหล้วมันก็ว่าเก้ามันก็เด็กนี่มันก็เป็นห้าแม่นบ่ล่ะชี้มือขึ้น
เออโอ้แกยกมือนำบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแม่นเป็นห้า
โอ้แกยกมือขึ้นพร้อม
แม่น
โอ้แต่บัดนี้เป็น950
แม่น
ก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่เพิ่มหยิบหยิบตัว50นี่เพิ่มอีกซั่นบ่เดี๋ยวนี้
หยิบเพิ่มแล้วห้าใบ
โอ้โธ
เต็มชุด
กาว่าสิให้เป็นเศรษฐีงวดสิมาสิจ้ะ <laughs> อากาว่าล้านแตก
บัดนี้ก็ เมื่อคืนก็คือมีคนกระซิบคือยังมีคนมาบอกซ้ำใส่หูน่ะเก้าเก้าเกตจังซี่นะ
โอ้ฝันน่ะ
จังซี่นะแม่นกัผู้เมียเอาคือเข้ากับเลขน้องภูมิอีก
ดึกอีก
เดี๋ยวจะออกสองตัวบุ
เอามันมีเลขล่างเลขบนเนาะมันมีโอกาสเป็นไปได้
นั่นแหละ นั่นละเมื่อคืน
ข้างบนก็ห้าศูนย์ข้างล่างอาจจะเป็นเก้าศูนย์จังสี่ถึงเก้าเจ็ดจังสี่ครับ มันก็เป็นไปได้เนาะ เออแต่
คือจังคำใส่หูเลขออกเก้าเกตจังซี่เท่านั้นล่ะกับผู้เมีย
อืม โอ้
จังซี่นะ
แต่ อ่ามาคิดสรุปแล้วให้ว่าตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่น้องภูมิหยิบให้ไว้แล้วก็คือฝันจักเทียแล้วแต่ตั้งแต่นี่มานี่
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
มีฝันเมื่อคืน
แม่น
ฝันก็ยังมีคนมาซ้ำใส่หูนี่
แม่นเก้าเกต
เก้าเจ็ดเลย
แม่น
เก้าเจ็ดมีไปในหันในในหันมีไปเก้าเจ็ดนั่นเด้มันมีแล้วเด้สันโอ้นี่เด้นี่เด้เก้าเก้าเจ็ดเด้
เออ นั่นแหละ
โอ
ใบนี้
้
ซื้อมาอยู่บ่ครับ
ครับ
งวดนั้นมาเฮาก็เห็น97อยู่เด้
งวดนั้นมาก็เห็นเก้าเจ็ดอยู่
แม่น
เออ
ซื้อเพิ่มอีกบ่ค่ะ
โอ้แปล
ซื้อเพิ่มอีกโอ
ซื้อเพิ่มอีก ซื้อเพิ่มอี้ก
เออแปลว่าซื้อเพิ่มอีกเนาะตัวตัวเก้าเจ็ดนี่มาเที่ยวก้อนก็เห็นแล้ว
อ่า กันไว้นะ
แม่นเห็นแล้วเด้ 97น่ะ
เออ ก็เลยมีความมั่นใจว่าเก้าเจ็ดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกน้องพุ่มไปใส่นอบัดนี้ย่างไปใส่นอบ่เห็นอยุ่นบ่
ครับ เบิ่งแล้ว
เออเออเบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกันโอ้ยกำลังดื้อทั้งสัมภาษณ์ที่เดี๋ยวนี้
เพิ่นมากระซิบ
เออ
แม่น
หูเมื่อคืนนี่คล้ายๆกับ
แม่น
ในในฝัน
มันคือเข้ากับเลขน้องภูมิอยู่ซั่นดอกเก้าเก้าบาดนี้คือจังว่าเก้าเกตนี่ล่ะในอั่น
ครับ อืม
นอนอยู่นี่เนาะห้องนี่ล่ะ
ครับ นอนอยู่เทิงนี่
นอนนอนอยู่เรื่องนี่
นอนเทิงๆผู้เดียวเออ
เออ
บาดนี้ก็เลยหูเมียมันแมวมาออกลูกอยู่เทิงรถรถบัสนี่ได้บ่แตกวื่นๆอยู่
ห่วยบ่ มันเสียมันเสียงแมวห้องบ่เนาะเก้าเจ็ดเก้า
บ่
แก้วเจ็ดบ่
เจ็ดแม่เออ
แม่นได้ยินเสียงโอ้ยคือเข้ากับเลขน้องภูมิว่าเก้าเกตว่ะ
อืม
ถาม
โอ้คักอยู่คักอยู่
ไป ลูกหล่ะ
อ่าคักแล้วคักแล้วบาดนี้
เก้ามีแท้ล่ะจักสิเก้าหยังนั่นล่ะ
เก้ามาแท้มีความมั่นใจ
แม่น
ใช้ขามดูใส่
เพราะว่าเก้าเว้าดู
โอ้มันน่ะไปเก็บขามใส่ใส่ม่วง
เลขบนนี่ก็แกก็จับอัน ห้าศูนย์ให้แม่นบ่ล่ะ
ใส่ม่วง
อืม
เลขชุดห้าใบ
จำใช่ไหม
ก็เอา
ครับ อ่า
บัดนี้ศูนย์สามก็เอาจังซี่นะ
เอา
ศูนย์สามก็เอา
เนี่ยเนี่ยบัดนี้มาสามนี่บัดนี้ห้วย
เอ้าคือว่าสามเก้าเนาะบาทนี่เนาะ
ขามขามขาม
บักขามคือว่าสาม
โอ้บักขาม
ขาม
โอ้
ขาม
โอ
ว่าบักขาม้มัน
ย
ขามมาละ
มาสามก็สิหลายตัวเจ้าเนาะบันสิเอาปิกอัพใส่ไปไหวบ่ซั่นเนาะ
ขามบ่ขาม เก็บบักขามไว้ตาปิน
เพิ่นไปเก็บบักขามมาเลยว่า
กินก็เป็นเก็บบักม่วงก็เป็
โอ้ย
ขาม
นน้อย
โอ้ยแอดมินนี่กับหูว่อง
อ่า
ๆเก้า
ขนาดนี้ว่าถ้าสิเป็นตัวเลข
อีหยังก็ล่ะเลขออกตัวใดก็ล่ะ
เออ ขามขาม
ขาม
เออ เพิ่นเพิ่นมาเอาบักขาม
โอ้เพิ่นเอาปากกามา
ขาม
เพิ่นเอาบักขาม
ให้
มาอ้าง
มาให้ตาเพิ่น
เอ้ยน้อยๆก็ไปเก็บบักขามเก็บบักม่วงไม่ผู้ใหญ่กิน
อืม
เก่งบ่
อืม อืม
เอาเอาตามพัดลมลูก
อ่า ครับพิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับสำหรับตัวเลขเนาะเดี๋ยวสิทวนให้ฟัง
พูดน่ะสิสิปีนฮอดพัดลมบ่นี่พูดปีนพัดลมก็เป็น
อ่า คันยกไก่เนี่ยถ้าคันลักษณะยกไก่นี่ผู้ผู้ที่กำลังเบิ่งคลิปอาจสิบ่ฮู้
ครับ
ตอนนี้ตัวเลขที่ซื้อไว้หลายก็คือ50 เนาะ
ครับ ห้าศูนย์ห้าใบ
ล่องลงมาหันจะอ่ามี 997นะครับ
ศูนย์สาม ครับ
อ่าแล้วก็มี096แล้วก็590ล้วนแล้วแต่ติดเก้าวันต่อไปมี 82นี่สอดว่างไหนบุ
แม่น นกนก
โอ้นก
นกบอก
นกบ่โอ้โอ้
บ่ไปได้มีแต่แปดสองนกก็ได้
นกอะไรเมาเปลี่ยนเท่านั้น
ใจ นั่น
อืมแปดสอง
อ่า
มันก็บ่ได้ว่าเป็นเนาะในแตะกอนมันบอกเก้าหนึ่งเนาะโอ้เก้าสอ้งเนาะมันมาออกเก้าหนึ่งเปลี่ยน
โอ เว้าเปลี่ยนอยู่นกอะไร อ่า
บัดนี้บางหนึ่งมันก็บอก อันแปดสองห้ามันออกงวดนี้เด้
อืม
มันก็มีสองอยู่หั่นนี่สี่สอง
แล้วก็ แล้วก็ศูนย์สามพร้อมเนาะเลขทั้งเบิดมีนี่เขียนไว้เบิดแล้วไป
แมน
อืมเขียนไว้เบิดแล้วนี่เด้เขียนไว้เบิดแล้วอะโอเคเดี๋ยว
ไป
จีสรุปท้ายคลิปให้เด้อพ่อพี่น้อง
ออกตัวไหนลูก
อืมนกนี่เปลี่ยนไหนเนาะนกนี่เนาะแต่ว่าก็บอกแปดสองคือเก่าดิ
ฮะ วิ่งวิ่งเลย
มื้อนั้นเก้าเก้าหาดิ
อยากแล้วแล้วแต่นั่น
ความเชื่อส่วนตัวของ
นั่นแปดสองว่าท่านมันก็บ่เปลี่ยน
คุณตาน้องพวกนี่มักบ่เข้า
ก็มักกันแล้ว
เกินมักบ่มักตัวหลายๆก็โมที่ซื้อน้ำกันทั้งเบิดนี่
มัก มักโตห้าศูนย์นำ
ตั้งตั้งแต่มือนั่นจนฮอดมือนี่นี่มักเลขตัวหลายๆที่ทั้งหลานหยิบให้ทั้งอหย่างต่างๆนานานี่แหละ
มัก
ทั้งเจ้าของฝันนี่
โตห้าศูนย์นี่ล่ะ กับอันเจ็ดเก้า
ห้าศูนย์กับเก้าเจ็ดเนาะโอ
เก้าเจ็ด แมนเพราะว่า
้
มีคุคือคนมากระซิบใส่หูเมื่อคืน
อืมปกติเราเคยฝันจังสี่บ่ที่นี่
กะ
เคยเคยบ่ตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นแหนนมาจนฮอดซุมื้อนี่
กะกะบ่บ่ใครฝัน ก็ฝันจังซี่ลางเที่ยก็เป็นตัวเลขอยู่
บ่แม่นเคยฝันคนมากระซิบใส่หูเป็นตัวเลขเคยฝันจักเที่ยบ่
บ่บ่ บ่เคยฝัน
เที่ยวนี้ให้มาเป็นเที่ยวแรก
แม่น
ว่าโยนใส่รถอ้าย <laughs> เด็กนั้น
มันคือใกล้ใกล้กับเลขน้องภูมิแท้เก้าเจ็ดซั่นนี่
อ่า อ่า อืมเที่ยวนี้
แต่ว่าคันคันมันให้ครึ่งหนึงก็บ่ซื้อแล้วเนาะมันเสียเปรียบ
อ่า
เอา
ครับ
แม่นบ่ล่ะเสียเปรียบเขา
ซื้อลอตเตอรี่เอา
เฮากับบ่ท่านโยนหลาจับไว้สองสามใบพอฟังซะก่อนคันคันงวดหน้ามากระซิบอีกแบบนี้อีกเฮ็ดจังไดบัดเหนียว
อ่า อ่า มันบ่มากระซิบดูปานนั้นนี่แหล้ว
เออมันว่ากระซิบรู้แบบนั้นนี้
เอ้าเนาะหาเทื่อถึง
พี่ป่ะ
หม่องถึงวางบุญวาสนาสิมาโผดมาผายเนาะก็เป็นโลดเด้
เออมันบ่แน่ มันบ่แน่เด้
เศรษฐีใหม่แล้ว
ลังลังเทียคาเทียหลานให้โชคให้ชัยเนาะ
เออ ครับเขางวดแรกไปดึกโลดนี่ผีมาตัวก็จบเลยเด้
ไปใช้ไหนล่ะ นั่นแหละ
อื
แต่นี่ก็หมด
เออ
สาวนี่ก็หมดบอนพันแล้วบ่
พันจังไดเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งดูหั่นพันจังไดอยู่หั่น
ลอตเตอรี่ พันสองพันพู้นแหล้วมานี่ก็
เออ
ตะเลขชุดอีกก็นั่นแล้วร้อยสี่สิบผุนใบหนึงเขาขาย
โอ
เลขชุด
แม้นห้าศูนย์เนี่ย
อืม
ร้อยสี่สิบเด้
บ่
ห้าใบแปดร้อย
ห้าใบก็เจ็ดร้อยพุ่นแหล้ว
ห้าใบเจ็ดร้อยมันปะ
เออก็ก็ยาเพิ่นต่อแนวเพิ่นปั่นจักรยานมาขี่มอไซค์มาค่าน้ำมงน้ำมันเพิ่มก็เป็นธรรมดา
แมน ก็สร้างเพิ่นแล้วมันมักเนาะ มันมักเด้
เออนี่ซื้อซื้อรถว่าแต่มันถูกเนาะคันบ่ถูกเราก็ซื้องวดใหม่นั่นตัวเอาก็ชอบชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขทั้งเบิดทั้งมวลเดี๋ยวสิขออนุญาตสรุปไว้ท้ายคลิป
จับไปจั่งซั่นเด้ แม่น ครับ
ในส่วนของเลขน้องภูมิก็ได้ อืม
ก็มื้ออื่นนี่แหละครับ
มื้ออื่นนี่แหล้ว
มื้อสิออก
สี่โมงแรงนี่ก็เศรษฐีใหม่
งามกูตัว
อ่าตาน้องภูมิหมู่แนวความหมายมันบ่มันมันบ่แน่นอนนี่
บ่แน่นอนแล้ว
เลขที่ออกศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์ติดๆคือยังปูสารคามนี่ต้นตัว
เบาคือคักเนาะเราก็ได้โอ้
เออ เออเอาบัดนี้
เบิ่งคลิปอยู่ปู่สารคาม
เออติดๆโดนแล้วเราก็ได้ แต่ว่าพักหลังมานี่อ่าล่าสุดนี่เราได้เลขกล่องฉลากมาผมก็ได้ทายทำอยู่เราโทรมาบอกก่อนหมู่เลย เลขกล่องฉลาก
เลขวันโพธิ์เด้อซั่นครับ
เลขมันพ่อบ่
แม่น
เลขมันพ่อนี่ มีอยู่เดี๋ยวที่ลงคลิปให้ FC เบิ่งอยู่เออมีอยู่มีอยู่ได้มาล่าสุดละได้มาล่าสุดละเดี๋ยวก็สิพินิจพิจารณาเบิ่งอยู่เออเอา
เลขบ้านโพ
สำนี้ตัวเนาะคลิปนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เออจังไดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับตาน้องพุ่มครับขอบคุณครับผมครับ
ครับ ผมครับ